ขอบคุณมากๆครับ หลายๆคนถามว่า ทำไม ถึงแบบว่าทำไมกันถึงมีแฟนคลับเยอะจังเลย จำนวนไม่ใช่อายุไม่ใช่อายุ ทำไมกันถึงแบบว่า ทำมีอะไรให้คนต้องมารักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วผมลืมบอกไปว่าผมมีคาถา ผมมีมนต์ดำ โอ้ โห กลับมา กลับมา กลับมานะครับผม ไม่ว่าคุณจะไปตามคุณหมอ ไม่ว่าใครจะไปตามเดอะสตาร์กุ้งที่ไหนก็ตาม แต่ครับผมโอ้ โห ทุกคนก็ต้องกลับมาหาผม นะครับผมลืมบอกไปจริงๆเพราะว่าคุณแม่ผมเขาชอบ ไม่เกี่ยวอ้างคุณแม่อีกแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนน่ารักมาตั้งแต่เกิดนะครับผม แต่ถ้ามีคาถาก็จะมีคาถานิดหน่อยครับ เป็นคาถาที่เอาไว้ได้เวลาที่ เริ่มจะแบบ ไปรักคนอื่น นะครับผมเหมือนกับเพลงเพลงนี้อยากให้ทุกคนฟังกัน โอ้ จะเป่าคาถามหาเวทมนต์หัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งเสน่ห์สายลม ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อก้อง ที่เหนือทุกลุงมา อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักอยู่นานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วอยากให้มีแฟนใหม่ คนมีบุญ เกื้อหนุนนำชัย ถ้าพี่ปองรักใครแล้วขออย่าให้ตัวเรา โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิสดใส แสนเศร้า เมื่อหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิสดใส แสนเศร้า เมื่อหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม สบายแล้วสบายแล้ว ขอบคุณมากมากครับ ไล่มนต์นิดเดียวมากันเต็มเลยนะครับ อะไรนะโอ้ อันนี้ เอาไปตั้ง อ๋อเหรอ ขอบคุณมากครับผมถ่ายรูปหน่อยครับ Happy ขอบคุณครับผม สตังค์ผมเก็บเองครับ ขอบคุณมาก ชอบไหม เดี๋ยว ขอบคุณมาก อะไรนะ พี่ก็ถ่าย love you จากจุ๊บ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเลี้ยงกัน นะครับ แม่อดมีเลี้ยงเพื่อนก่อน อ่ะ นะครับ